มาทำขนมอินทนิลอัญชันแบบง่ายๆกันค่ะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะใช้น้ำตาลทราย น้ำสะอาด และใบเตยเพิ่มความหอม ตั้งไฟต้มให้น้ำตาลละลายเลย ได้แล้วเอาเทพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ จากนั้นจะเอาน้ำสะอาดใส่หม้อต้ม ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย ใบเตย และน้ำกะทิค่ะ ตั้งไฟคนๆให้น้ำตาลละลายกะทิร้อน และจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป คนๆให้ทุกอย่างร้อนอีกหน่อย ปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลย เราจะตั้งน้ำใส่ดอกอัญชันลงไป ต้มให้ได้สีตามที่ต้องการก็ใช้ได้เลยค่ะ จากนั้นจะเอาแป้งมันสำปะหลังใส่กระทะที่จะใช้กวน ตามด้วยน้ำตาลทราย และน้ำดอกอัญชันค่อยๆทยอยใส่ คนๆให้แป้งละลาย พอแป้งละลายดีจะใส่น้ำดอกอัญชันที่เหลือลงไปให้หมดเลย และจะเปิดไฟกวนๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ กวนๆมาสักพักแป้งเขาจะค่อยๆสุกใสขึ้น ของกวางประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาขนมใส่ถุงบีบหรือใส่ถุงแกงไว้ ของกวางจะได้2ถุงแบบนี้นะคะ ตัดตูดถุงให้บีบขนมออกได้ และบีบใส่ในน้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้ ใช้มือบีบเด็ดออกหรือจะใช้กรรไกรตัดก็ได้เลยนะคะ เสิร์ฟโดยช้อนขนมใส่ถ้วย และใช้น้ำเชื่อมที่แช่ใส่เพิ่มความหวานได้นะคะ ตักน้ำกะทิมาราด จะกินแบบนี้เลยหรือจะกินแบบเย็นๆใส่น้ำแข็งก็อร่อยชื่นใจเลย น่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วกวางขออีโมจิรูปหัวใจสีฟ้าคนละ1ดวงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ